เสียงร่วมกันในยุคไร้สาย มาเห็นว่ามีฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ จาก Microsoft สำหรับ Windows สิบเอ็ด ชื่อว่า Shared Audio ที่ช่วยให้เราแชร์เสียงได้ง่าย ๆ พร้อมกันเพียง สอง อุปกรณ์ไร้สายแต่เหมือนเป็นเรื่องที่มีความเป็นเสียงเสียงเล็กน้อยมาดูว่าฟีเจอร์นี้มีอะไรบ้างกันเลย Shared Audio ทำงานโดยใช้เทคโนโลยี Bluetooth L E Audio Broadcast ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ ๆ ที่ช่วยให้คุณภาพเสียงดีขึ้น และมีความหน่วงต่ำกว่าเดิม จะช่วยให้ พี ซี ส่งสัญญาณเสียงไปยังอุปกรณ์ Bluetooth L E Audio ได้พร้อมกันเพียง สอง เครื่องในเวลาเดียวกันเหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ เช่นดูหนังร่วมกันแล้วฟังเสียงพร้อมกันฟังเพลงร่วมกันหรือเรียนออนไลน์ร่วม กับเพื่อนทำให้การใช้งานสะดวกและไร้ข้อจำกัดมากขึ้น ฟีเจอร์นี้เริ่มเปิดให้ใช้งานกับ พี ซี Windows สิบเอ็ด Copilot ที่ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon X เช่น Surface Laptop และ Surface Pro ทั่วไป และสำหรับภาคธุรกิจ ซึ่งจะมีการขยายการรองรับไปยังรุ่นอื่น ๆ เร็ว ๆ นี้ เช่น Samsung Galaxy Book ห้า Series Galaxy Book สี่ Edge และ Surface Laptop และ Surface Pro รุ่นใหม่บางรุ่นที่ใช้ชิป Snapdragon X และ Intel Core Ultra Series สองร้อย สำหรับอุปกรณ์เสียง Bluetooth ที่รองรับ Shared Audio จะต้องเป็นหูฟังหรือเครื่องช่วยฟังที่รองรับ Bluetooth L E Audio เช่น Samsung Galaxy Buds สอง Pro Buds สาม Buds สาม Pro Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม หก และเครื่องช่วยฟังรุ่นใหม่จาก Resound และ Beltone ฟีเจอร์นี้จะเฉพาะกับอุปกรณ์ L E Audio เท่านั้นหูฟัง Bluetooth รุ่นทั่วไปที่ยังเป็นแบบคลาสสิก Classic Bluetooth จะไม่สามารถใช้งานได้ การใช้งานฟีเจอร์นี้ง่ายมากคุณเพียงจับคู่หูฟังหรืออุปกรณ์ Bluetooth L E Audio สอง เครื่องกับ พี ซี Windows สิบเอ็ด ที่รองรับแล้วเปิด Quick Settings และเลือก Share Audio Preview เพื่อเริ่มแชร์เสียงหลังจากฟังเสร็จ หรือต้องการหยุดแชร์ก็เพียงกด Stop Sharing เท่านั้น ผู้ที่อยู่ในโปรแกรม Windows Insider สามารถอัปเดตระบบเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้ผ่าน Windows Update เพื่อเข้าถึงฟีเจอร์นี้ได้เร็วขึ้น ส่วนผู้ใช้ทั่วไปจะได้รับอัปเดตนี้ในภายหลังเมื่อพร้อมปล่อยอย่างเป็นทางการ Microsoft แนะนำให้ตรวจสอบเฟิร์มแวร์ของหูฟังหรืออุปกรณ์ Bluetooth เพื่อให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด และเปิดใช้งาน L E Audio ผ่านแอปของผู้ผลิตเพื่อให้ระบบสามารถเชื่อมต่อและแชร์เสียงได้อย่างสมบูรณ์หากเชื่อมต่อแล้วไม่พบชื่ออุปกรณ์ในเมนู Shared Audio ลองลบการจับคู่เดิมและเชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง Shared Audio ถือเป็นก้าวสำคัญของ Microsoft ในการยกระดับระบบเสียงบน Windows สิบเอ็ด จากการเพิ่มคุณภาพเสียงดีขึ้นสู่การสร้างประสบการณ์ เสียงร่วมกัน ที่ใช้งานง่ายและสะดวกสบายทำให้การฟังเพลงดูหนังหรือเรียนรู้ร่วมกันได้จาก พี ซี เครื่องเดียวอย่างไร้ข้อจำกัด เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ช่วยให้การใช้งาน พี ซี เป็นไปอย่างสะดวกและสนุกสนานมากขึ้น คุณคิดว่าฟีเจอร์นี้จะมีประโยชน์กับการใช้งานของคุณไหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการพัฒนาของ Microsoft ในเรื่องของระบบเสียงบน Windows สิบเอ็ด ชวนคุณมาถามตอบและแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลุ่มนี้เลย